สวัสดีจากเมืองเกียวโตครับ อดีตเมืองหลวงของญี่ปุ่นนะ
คลิปนี้อยู่ที่เมืองเกียวโตครับ ไปดูป่าไผ่อาราชิยาม่าครับที่โด่งดังนะ แล้วก็แม่น้ำคาซุระครับที่อยู่ข้างๆป่าไผ่นะ สวยงามแบบคนญี่ปุ่นมาแบบชิลๆมากๆเลย แล้วก็สุดท้ายครับขึ้นไปดูสวนลิงครับที่จะเห็นวิวเมืองเกียวโต เมืองเก่าของเราแต่ก่อนของคนญี่ปุ่นครับ ลิงที่เนี่ยไม่ดุเลยนะ แบบไม่ดุจริงๆครับ ผมแบบการันตีเลยว่าไม่ดุเพราะผมไปมาแล้วครับ
ตอนนี้ผมอยู่สถานีป่าไผ่ซาก้าอาราชิยาม่าหรืออาราชิยามะก็แล้วแต่ คือวันนี้ที่มานะครับ ก็เดินทางจากโอซาก้ามาเปลี่ยนเมืองมาแล้ว แล้วก็เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรม แล้วก็เดี๋ยวไปป่าไผ่กัน ป่าไผ่ก็คือเป็นป่าไผ่ชื่อดังของเมือง เอ่อเกียวโตนะครับ แล้วก็จะไปวัดบริเวณ ของป่าไผ่นั่นแหละ คือวัดอะเยอะมาก เพราะว่า มันเป็นเมืองเมืองหลวงเก่าใช่ไหม แล้วมันก็จะเหมือนอยุธยาบ้านเราก็คือ ไปที่ไหนก็คือจะเจอแต่ป่า เอ้ยไม่ใช่แต่ป่า เจอแต่วัด นะครับ วัดคือเต็มเมือง แล้วก็เป็นวัดที่แบบ สร้างตั้งแต่เมื่อ เอ่อเกียวโตเนี่ยยังเป็นเมืองหลวงอยู่ นี่ออกมาจากสถานีแล้ว ป่าไผ่ ป่าไผ่เสร็จก็จะไป เอ่อวัดที่อยู่ข้างๆเนี่ย โห คือชื่อมันจำยากนะ แล้วก็จะเป็นสะพานคล้ายๆสะพานมอญ ซึ่งเป็นสะพานไม้ ข้ามไปก็จะเจอสวนลิง สวนลิงที่อยู่ติดกับป่าไผ่ ก็จะมีลิงที่แบบ เป็นลิงเหมือนบ้านเราลิงแสม แต่ว่าเขาอยู่ที่ที่ ที่เอ่อที่นี่ แล้วก็จะแก้มแก้มก็จะแดงๆหน่อย เพราะว่าอากาศอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้เป็นการบันทึกความทรงจำที่เกียวโตเมืองหลวงของเราแต่ก่อน เกียวโตเนี่ยนะครับ เมืองเนี่ยเป็นบ้านน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็เลยอยากที่จะบันทึกมันไว้นะครับ การเดินทางญี่ปุ่นคือง่ายทุกอย่าง รถไฟถึงหมด แล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ไป เรามาจากโอซาก้าแล้วก็ไป drop แล้วก็วิ่งสาย เจ อาร์ สีม่วงมา เพื่อที่จะไปป่าอาราชิยามะนะครับ ไป ลุย ดู เออเราปักนะ ก็จะเดินจากสถานีอาราชิยามะเนี่ย ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ประมาณโลนึงนะ ประมาณโลนึงที่จะ ไปถึง ป่าไผ่นะครับ ประมาณโลนึง ก็เดินก็จะผ่านเนี่ยบ้านเมืองเก่าๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าบ้านค่อนข้างเรียบร้อยนะ ดูเนี่ย บ้านเมืองเขาค่อนข้างเรียบร้อย นะครับ สีพื้นเนี่ยเข้ม แล้วก็ฟุตบาทเนี่ยก็คือแบบ ค่อนข้างดีอะเรียบสนิท คือประชาชนส่วนใหญ่ก็ใช้การเดิน แล้วก็จักรยาน ก็มีรถบ้างนะครับ
我们买的是两百二十四万五。
เรามาแวะเก็บท้องกันก่อนเนาะ ที่ร้าน ก่อนที่จะถึงป่าไผ่ คนเยอะนะร้านนี้ โดนสักหนึ่งไม้ เป็นแบบทอดนะ ไม่ได้เป็นย่างเป็นทอด แล้วก็หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ ก็คล้ายๆอย่างนี้ อืม ก็ อืม เนื้อย่าง เนื้อย่างก็อร่อยดี โดนดักกันหนึ่งร้าน ก็แถวนี้มีร้านขายของแบบ กรุบกริบกรุบกริบเยอะนะ อันนี้ก็มี เนี่ยคล้ายๆกัน นะครับ เป็นทอดคล้ายๆกัน ก็จะมีชุดเก่าๆนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยขายก่อนที่จะถึงป่าไผ่ นี่ คือผมเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ก็คือคนเขาจะนิยมใส่ชุด เอ่อ ญี่ปุ่นสมัยก่อนอะ มาถ่ายกับสวนที่นี่แล้วก็วัดที่นี่นะครับ เหมือนอยุธยาเลย ก็คือคนก็จะเช่าชุดไทยไปถ่ายนะ คล้ายๆกันเลย ก็คือเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นราก รากเหง้าดั้งเดิมของเมืองหลวงเก่านะครับ เทโรจิ Temple ครับ ไป ถ้าเกิดว่าเราดูวัฒนธรรมของ เอ่อ ประมาณคนญี่ปุ่น คนจีน คนเกาหลีเนี่ย เขาจะใช้แบบระบบคานที่เอาไม้แบบเนี่ย มาแทรกกันเป็นระบบคานแบบไม้สมัยก่อนแล้วแบบไม้ท่อนแบบท่อนใหญ่ท่อนเดียวเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ย คือแทรกกันแบบอย่างเงี้ย แล้วก็รับคานกันไปแบบเป็นซุ้มประตู แล้วก็จนถึงบ้านเรือนเลยนะ เป็นระบบแบบเนี้ย ใช้ ไม้เป็นซุ้มประตูสมัยก่อนนะครับ แต่บ้านเราตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นี่เป็น เป็นอิฐเลยนะ ถืออิฐก่อปูนนะครับ ใช้อิฐมอญนะครับ ตั้งแต่สมัย นานแล้วอะ ตอนนี้เขาก็เป็น เป็นไม้อยู่นะ เป็นสถาปัตยกรรมยังเป็นไม้อยู่ ทางเดินนะครับ แล้วก็เป็นรูปปั้นพระโพธิสัตว์ประมาณเนี้ย วิถีเซนเลยอย่างนี้นะฮะ นี่คือการจัดสวนหินแบบญี่ปุ่น ระเบียบเรียบร้อย เขาก็จะกั้นแล้วก็ทำลาย หินให้อยู่เงี้ย เป็นวิถีวิถีเซนของญี่ปุ่นฮะเนี่ย หินจะเห็นว่าเป็นลายทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นอากาศหนาวนะฤดูหนาว ก็ไม่ค่อยมีสีสันเลยฮะ สีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลืองเนี่ยของญี่ปุ่นก็ไม่มีเลย ดูดิ นะครับ อากาศมันหนาว จุดหลักๆที่เราผ่านมาตอนนี้เป็นวิถีเซน เย็นๆแบบมีน้ำไหลแบบนี้ฮะ เย็นๆ เป็นสวนญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ ตกแต่งแบบสวนญี่ปุ่น จ่ายเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไทยก็โอเคนะ คนโยนกันเต็มเลย ก็เป็นงาน เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ กุศโลบายในการเสี่ยงโชคนะครับ นี่ อ่ะ นี่ครับ ถือว่าเป็นการบำรุงสถานที่นะ อันนี้ ลงไหม เป๊ะ นี่ ไปอยู่ในนี้แล้วฮะ โอเค ข้างๆผมนี่เป็นป่าไผ่ละ กำลังจะถึงทางเชื่อมที่ไปป่าไผ่อาราชิยาม่าละ ก็ผ่านสวนมานี่ก็คือทางออกฮะเนี่ย นี่ทางออกป่าไผ่ละ นี่ฮะ คนเต็มเลย ไป อู้
พอเข้าสัมผัสบรรยากาศป่าไผ่แค่เริ่มต้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเย็นและเบาสบายมากๆเลยครับ ลมเย็นมาตลอดเลยครับ
เข้ามานิดเดียวคืออากาศเย็นสบายมากนะครับ อากาศเย็นสบายมาก ดูต้นไผ่สูง จริงๆก็ จริงๆก็ไม่ ไม่มีอะไรนะ ก็มีแต่ไผ่ แต่ว่าไผ่ความพิเศษดูดิ หนาทึบแบบเป็นแถวยาวเลย มันเลยมีเสน่ห์ฮะคือใหญ่จริง ใหญ่จริง แล้วตอแต่ละตอนี่คือโคตรหนาเลยอะ หนามาก นี่เดินมาประมาณนึงนะฮะ ก็ยังเป็นทางเดินของ รูทของป่าไผ่อยู่ ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับ แต่เย็นมากๆ เย็นสบายแบบอากาศ เนี้ยแบบ เย็นโพรงจมูกมากๆ ถึงทางแยกแล้วมีอะไรบ้างเอ่ย มีทางแยกไปเนี่ยฮะ ไปวัดนะครับ ไปวัดแล้วก็ไปต่อ เอ่อ รถไฟ โอเค ป่าไผ่จบแค่นี้ฮะ นี่คือเราสุดทางแยก ทางนี้ไปทางรถไฟ แล้วก็เดี๋ยวทางนี้ไป ริเวอร์ไซด์ นี่ทางนี้ฮะ ไปริเวอร์ไซด์ แล้วก็จะวนไปที่เป้าหมายต่อไปแล้วก็คือ ไปสะพานที่เหมือนกับสะพานมอญเลยนะ เป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำที่คนญี่ปุ่นเขาทำมาตั้งแต่อดีตแล้ว แล้วก็ตรงนั้นอาจจะมีลิง ลิงแสมที่ผมเคยเล่าตอนตอนแรก เป็นลิงแสมแกะ ลิงแสมแก้มแดงที่แบบ เขาบอกนะไม่ดุร้าย แต่ว่า ไม่รู้ว่านิสัยลิงจริงๆแล้วอ่ะเป็นยังไง เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะ เพราะว่าลิงบ้านเรานี่คือแบบฉกหมดนะ <laughs> จริงฉกหมด ว้าว เดินมาสัก ประมาณหนึ่งนะ สุดทางของป่าไผ่ จะเจอทะเลสาบที่แบบ จึ้งอยู่เหมือนเลคโคโม นี่ นี่มันเลคโคโมที่ญี่ปุ่น มีคนพายเรือแล้วก็ น้ำค่อนข้างใส ใสจริง แล้วก็มีเป็ดอยู่ครับฝูงหนึ่งสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ร้านขายของชำ แล้วก็นั่งอย่างนี้เลย เฮ้ยบรรยากาศดีมาก โอเค ผมดูจาก Google Map ละ นี่เป็นแม่น้ำที่มันจะไหลเข้าไปในเมือง มีสองทางคือไปทางนี้ ทางนี้จะมีเข้าไปทางสวนอีกที แล้วก็มีร้านเต้าหู้ลับด้วย แล้วก็ทางนี้เราจะเดินไปเป็นสะพานไม้แล้วก็เป็นสวนลิงอ่ะทางเนี้ย แต่บรรยากาศตรงนี้ดีมาก ผู้คนนั่งพักกันเยอะฮะตรงนี้ บรรยากาศ feel โคตรดี ดีมาก อากาศเย็นแบบมีแดดอุ่นๆแบบโคตรดี ไปกินเสร็จแล้วครับดูคนนั่งเต็มเลย บรรยากาศดีดีตรงนี้ ดู คนนั่งตรึม แล้วก็คนมานั่งริมน้ำกันนะฮะ นี่บรรยากาศประมาณสามโมงนิดๆดูดิ ดีมาก สดชื่น จริง นี่เขาบอกปลาที่พบเจอในแม่น้ำนี้ฮะเนี่ย นี่นะปลาที่พบเจอในแม่น้ำนี้ โอเค สะพานไม้ ที่ผมคิดว่าสะพานมอญอยู่ข้างหน้าผมละ นี่ นี่ เป็นสะพานนี้เป็นสะพานไม้ตั้งแต่โบราณเลยนะ ทำจากไม้แล้วก็ข้ามเชื่อมเมืองกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขื่อนเล็กๆนี่ครับเป็นฝายแล้วกันเป็นฝายเล็กๆเนี่ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปเพื่อที่จะไปเอ่อจุดที่ลิงอยู่อ่ะ นี่เป็นวิถี รถลากเนี่ยฮะสมัยก่อน นะครับเหมือนแบบแนวลำปางอะไรบ้านเราเลยคล้ายๆกันเลย นะก่อนที่จะเกิดรถยนต์ก็มี สิ่งนี้แล้วก็อนุรักษ์ไว้เนี่ยเสน่ห์ฮะ สะพานที่ผมเรียกว่าสะพานมอญ คือข้างล่างเป็นไม้นะแต่ว่าข้างบนนี่เขาปรับเป็นคอนกรีตเอ้ยไม่เป็นเป็น เขาเรียกว่าไอ้ ยางมะตอย เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ให้รถ วิ่งได้ฮะ ใช่ โอเค อาราชิยาม่า Monkey Park คนละแปดร้อยบาท ไป คือประตูอย่างเงี้ย เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นจริงนะ นี่ ถึงด้านหน้าแล้วของ Monkey Park แปดร้อยเยนครับผม นี่ก็โต โอเคได้มาละ ไป ดูสวนลิงที่สุดท้ายของวันนี้ เขาจะขึ้นบันไดไปต่อฮะ โหสูงอยู่เนี่ย ขึ้นไปสุดนู่นฮะ คือลิงอ่ะ มันอยู่บนเขา แล้วทางไม่อย่างชัน แล้วก็เหนื่อยเลยเพราะไม่ได้ทำใจมา เขาบอกมายี่สิบนาทีนะ แบบชันๆอ่ะชันจริง โอเคแผนที่ เราอยู่ตรงนี้ มีสองทางให้เลือกคือชันขึ้นไปเลยแล้วก็เจอลิงแล้วก็ขึ้นไปนั่ง ตรง Visitor Room Visitor Center นะ หรือไปทางขวา นี่ วนมาสามรอบก็จะเจอตรง Sky View ตัวนี้ View Point คิดว่าแค่นี้พอ เพราะว่าค่อนข้างชันนะครับเนี่ย โอเคก็ บอกเกี่ยวกับมารยาทอย่าไปจับอย่าไปให้อาหารมันนอกเขต ประมาณนี้ ไป คือชัน ชันมาก ลิงตัวหนึ่งหนักประมาณเท่าไหร่เนี่ยฮะ เฮ้ย เหนื่อย ครับน่าจะอีกสองสามโค้งถึงนะ คือ เขาใช้คำว่า park อ่ะแต่จริงๆผมคิดว่ามันน่าเป็น trail ล่ะ มันไม่น่าใช่ park อ่ะ แม่งน่าจะเป็นแบบ เป็น trail อ่ะ มันเป็นขึ้นเขาเดียวเลยอ่ะ นะครับ เจอลิงตัวแรกแล้ว นี่ ลิงตัวแรก นี่ ไปต่อ โอเค น่าจะใกล้ถึงจุดสูงสุดละ นี่มีสวน สวนให้เล่นด้วย สวนเด็กเล่น นู่น อยู่นู่นละ เฮ้ย เออเขาจะมีสไลเดอร์ให้ลงนะ นี่อย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครอยากลงแบบทางลัด ดูเด็กเล่นละ อย่างงี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเดินลง โอเค โอเค finally นู่นลิงนั่งกินอยู่นะ ถึงแล้วเว้ย โอเค เฮ้ยลิงเขาดูไม่ค่อยตื่นนะ ดูดิ เนี่ยไม่ค่อยตื่นนะ โอ้ยวิวเมืองสวย ถ้าลิงอยู่อย่างนี้เลย <laughs> วิวเมืองก็สวย วิวเมืองอาราชิยาม่าครับเนี่ย มีแม่น้ำนะตรงเกือบขอบของเมือง แล้วก็ทิวเขาของเมืองครับเนี่ย อ่าถึงยอดละนะครับ อย่างที่ถ่ายดูเมื่อกี้นี่คือเมืองอาราชิยาม่าสวยนะ วิวนี้สวยจริงๆแล้วเขาน่าจะโฆษณาว่าเป็นวิวเมือง ควบคู่ลิงนะครับเพราะว่าวิวเมืองก็สวย นะครับลิงนิดหน่อยเอง นะลิงนิดหน่อยเองครับแต่ว่าวิววิวเมืองเนี่ยสวยนะ เดินมามาสิบห้านาทียี่สิบนาที สวย คือลิงก็คือเดินผ่านคนแบบเออไม่ทำร้ายจริงๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าไม่ทำร้ายมันจะ ไม่รู้ว่าใกล้ได้แค่ไหนแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือ เนี่ยลิงเขาก็จะเดินอย่างนี้เลย แล้วก็เดินผ่านเราไปเลย แต่คิดว่าอาจจะไม่อยากให้ถืออะไรแบบ พลุงพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะโดนลิงจับแบบไม่รู้ตัวนะยังไงเขาเป็นสัญชาตญาณสัตว์ก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนี่ย อยู่อย่างนี้เลย อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าเขากำลังกินอะไรเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ากำลังกินอะไรอาจจะเป็นเศษอาหาร ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปให้อาหารก็คือเข้าไปข้างในแล้วคือลิงอยู่ข้างนอก เพราะก็ภารกิจสำเร็จแล้ว ครับได้ขึ้นมา เจอลิง Mission complete เนี่ยอยู่อย่างนี้เลย เนี่ย อย่างนี้เลย หลังคาอีกตัว แล้วก็จะมีส่วนที่แบบข้างบนก็ลิงก็อยู่อีกนะ แล้วอยู่ข้างล่างลิงก็ เรียกว่าไม่ได้ดุร้ายอะไรนะครับจริงๆอย่างสมคำล่ำลือ ไม่ไม่ไม่มีเสียงคนร้องเลย Mission complete นะครับเดินลงอีกสักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาที ประมาณนี้ ไป ป้ายนี้ก็จะบอกสถานที่สำคัญฮะ จากวิวที่เราเห็นเนี่ย สถานที่สำคัญจากวิวที่เราเห็น เกียวโตทาวเวอร์เนี่ย วันนี้ผมใส่กางเกงขาวมา ไม่งั้นก็จะสไลเดอร์ลงด้วย เขาไม่มีป้ายติดนะว่าผู้ใหญ่ห้าม เด็กผู้ใหญ่สามารถซัดกันได้หมด <laughs> จบ นะครับทริปอาราชิยาม่าวันแรก ป่าไผ่ แม่น้ำ แล้วก็สะพานไม้ แล้วก็ สวนสัตว์เอ้ย สวนลิงสวนลิงที่อยู่บนเขา เป็นการเดินเทรลนะครับประมาณนี้วันแรกอาราชิยาม่าครับที่เกียวโตบันทึกความทรงจำสวยงามมากนะครับมีเมืองเก่าๆที่น่ารัก จบ บ๊ายบายครับ